สองอดีตนายกเคลื่อนไหวแล้วปมเหยียดคนอีสานนายทักษิณชินวัตรหรือโทนี่วูดซัมบอกว่าขอร้องเลยอย่าสร้างความแตกแยกขึ้นในประเทศเพราะก่อนหน้านี้มีการแยกสีเหลืองสีแดงแบ่งคนจนพังไปแล้วเพราะอิจฉากันดูถูกกันทุกวันนี้สร้างความแตกแยกในประเทศความแตกแยกทางการเมืองไม่พอยังจะสร้างความแตกแยกในภูมิภาคแตกแยกชนชั้นขอร้องเลยถ้าใครที่คิดแบบนี้ช่วยเอามือตบปากตัวเองหน่อยเอาหัวไปโขกถังเถอะอย่าไปคิดแบบนี้เลยมันเป็นสิ่งที่ทำร้ายบ้านเมืองมีคนกทมบางคนหรือจำนวนน้อยเท่านั้นที่ดูถูกคนอีสานว่าเป็นคนจนแต่ไม่ได้ไปดูที่เหตุของความยากจนไปดูแต่ผลแล้วก็ว่าคนอีสานขี้เกียจเป็นคนโง่ไม่มีการศึกษาแต่หารู้ไม่ว่าเหตุเกิดจากการให้งบประมาณในการพัฒนาภาคอีสานน้อยเกินไปโดยนำงบไปพัฒนากรุงเทพและเมืองใหญ่ทั้งที่อีสานก็มีประชากรมากถ้าเทียบกับภาคอื่นจึงทำให้ภาคอีสานได้รับการพัฒนาน้อยไม่มีตังส่งลูกไปเรียนหนังสือและลูกก็เป็นกำลังสำคัญในการทำการเกษตรก็เลยไม่ได้เรียนหนังสือเรื่องนี้เป็นการพัฒนาที่ไม่เท่าเทียมและการให้โอกาสทางการศึกษาที่ต่ำพอรัฐบาลที่เขาเลือกมากำลังแก้ปัญหาให้เขาก็ถูกปฏิวัติไล่เขาออกไปไม่แฟร์เพราะเอาความเป็นตัวเองเป็นที่ตั้งทั้งที่พระพุทธเจ้าก็สอนว่าอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งการคิดแบบนี้เลิกเถอะผมว่าเราเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมชาติทุกคนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เหมือนกันโทนี่วูดซัมกล่าวและยังย้ำอีกว่าปัญหาการดูถูกคนอีสานเกิดจากการบริหารงานที่ไม่เป็นธรรมมานานมากแล้วซึ่งเป็นระบบการคิดจากส่วนกลางสั่งจากส่วนกลางลงมาไม่ฟังจากส่วนล่างและยัดเยียดในสิ่งที่เขาไม่ต้องการให้เขาแต่สิ่งที่เขาต้องการกลับไม่ให้ทำให้อีสานล้าหลังเรื่องโรงเรียนก็ต้องปรับใหม่หมดเราต้องให้ความเป็นธรรมเป็นคนจนก็เป็นคนไทยเหมือนกันต้องเท่าเทียมกันให้โอกาสให้งบประมาณไม่ใช่ไปหาเสียงกับเขาพอเลือกตั้งเสร็จก็ทอดทิ้งเขาอย่าลืมว่าพื้นที่สีแดงสีชมพูอีสานเป็นสีแดงสีชมพูเยอะเพราะความยากจนก่อนจะดูถูกควรไปดูถูกการบริหารที่ล้มเหลวมานานของภาครัฐดีกว่าและยังมีความเห็นจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่พูดถึงเรื่องนี้ว่าวันนี้โลกเปลี่ยนเยอะเราต้องแข่งขันกับหลายประเทศฉะนั้นหันหน้ามาสามัคคีกันและช่วยกันลดช่องว่างระหว่างคนรวยคนจนสังคมเมืองและสังคมชนบทคนอีสานนั้นรักใครรักจริงมีความจริงใจการแสดงออกสดใสและใสซื่อจริงใจอย่าดูถูกกันเราเป็นคนไทยเหมือนกันจะได้ไปแข่งขันสู่เวทีโลกเราอย่ามาทะเลาะกันเองขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ